วันพุธหน้านะครับ26 สิงหาจะเป็นวันคล้ายวันเกิดของเพชรพงัน ม.รัตนบัณฑิตด้วยอายุครบรอบ
อายุ23ครับ
23 ปีสวัสดีครับผมอ่ะก็ไฟท์วันที่26นี่เรามีไฟท์ด้วยตรงกับวันเกิดตัวเองพอดีเจอกับ
ใช่ครับ กิ่งซางเล็กต่อหลักสองครับ
เคยเจอกันมาแล้วคู่นี้เมื่อกี่ปีก่อน
ปีกว่าๆครับเกือบ2 ปีได้
ปีกว่าๆเกือบ2 ปีผลวันนั้นเป็นยังไงครับ
ชนะคะแนนครับ
เกมเป็นไงบ้าง
ชนะคะแนน ก็เขาเป็นต่อยก1ยก2ยก3ครับเหมือนมวยฝีมือทั่วไปครับยก4ก็กั้นใจเดินเลย <laughs> เพราะมันทำอะไรไม่ได้แล้วมีแต่เข่าอย่างเดียวครับ ต้องเบี้ยเขาหมด
บี้ให้หมดก็พลิกกลับมาชนะได้
ใช่ครับ
ตอนนั้นมีแต่เข่าอย่างนี้ตอนนี้มีแต่เข่าแล้วมีอย่างอื่นอีกไหม
ก็เข่าแล้วแต่ก็อาจจะมีลูกฟุกหมัดอะไรเงี้ยก็มีบ้างครับ
ก็เที่ยวนี้ก็เสริมหมัดเสริมศอกไปด้วยนะครับเจอกิ่งซางเล็กพิกัด
ครับผม 132ครับ
132นี่ทำกี่โลครับ
ก็ไม่เยอะครับผมต่อย129ต่อยได้ครับ
129ต่อยได้แต่ว่าเที่ยวนี้ทำ132นะครับกลับมาจากโควิดต่อยแล้ว1ไฟต์วันนั้นเจอกับ
ใช่ครับ เบิกบานครับจูโนโว
ผลเป็นไงครับ
แพ้คะแนนครับ
ทำไมถึงได้แพ้ไฟต์นั้นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
หนึ่งเราเป็นมวยเข่าครับแล้วก็สไตล์เราต้องเดินแล้วสภาพกลับจากโควิดคือนักมวยมันสภาพไม่เต็มร้อยครับมันไม่ได้ต่อยนาน
แล้วช่วงนั้นตีไม่ค่อยได้ด้วยเนาะ
เดินก็เดินเองหมดเองครับเขาใหญ่ด้วยครับ
เที่ยวนี้แจ้งเกิดได้
ก็
ฉลองวันเกิดตัวเองด้วย
ขอให้เป็นอย่างนั้นครับ
กับกิ่งซางเล็กวางค่อยคร่าวๆยังไงบ้างครับ
ก็เดินเหมือนเดิมนะครับยก3ยก4ก็ตั้งหน้าเดินให้เขาหมดอย่างเดียวเขาไม่หมดเราก็ อิ่มแข้งเลยครับ
<laughs> ถ้าเขาไม่หมดเราก็อิ่มแค่ง่ายๆแต่ถ้าเขาหมดเขาก็อิ่มเขา
ใช่ครับถ้าเขาหมด
ปล่อยกี่โล
ก็ปล่อย64 65ครับ
จากอำเภอเลย
ทุ่งสงครับ
ทุ่งสงนครศรีธรรมราชวันที่26นี้อายุครบรอบ
23 ปีครับ
23 ปีนะครับฝากแฟนมวยหน่อย
ก็ฝากแฟนมวยทุกคนครับชาวใต้หรือว่า FC 99ทุกคนครับก็เป็นกำลังใจให้ค่ายมวยทีเด็ด99แล้วก็ผมครับวันที่6นี้จะไม่ทำให้ผิดหวังครับ
วันที่26นะครับเจอกับกิ่งซางเล็กครับเดี๋ยวดูครับว่าจะฉลองวันเกิดตัวเองด้วยชัยชนะได้หรือเปล่าเพชรพงัน ม.รัตนบัณฑิตครับ ขอบคุณครับ